สวัสดีครับ FC ที่กำลังติดตามช่องอธิภัทร นนทะภา มื้อนี้ พามากินข้าวเด้อ ร้านอีแตงครกแตก ชื่อร้านเนี่ยอีแตงครกแตกอยู่ ก่อนถึงน้ำตกคลองลาน2 กิโลครับ ก่อนถึงน้ำตกคลองลาน2 กิโลมากินนำกัน มื้อนี้มีเมนูตำบักหุ่ง โอ้มีแตงมีผักพร้อม มีผักอันนั้นบ่ผักกาดหอมๆมันไหม นี่ตำบักหุ่งอาจารย์พิมพ์ FC ว่ากินตำบักหุ่งให้เบิ่งแหน่แต่ว่าบ่เห็นหน้าเด้เพราะว่าพื้นที่มันบ่ จัดบ่ได้เนาะมาร้านเขาก็เลยพื้นที่จัดบ่ได้
ถ้านั่งคู่กันอาจจะได้ค่ะ
นี่ เอาไก่เห็นบ่
โอเคถ้านั่งคู่กันอาจจะได้
บ่เป็นหยังเอาสิล่ะ
จะเอาปะละน้องจะตั้งให้
บ่ นี่ ลาบ ตำบักหุ่ง นี่ ตำบักหุ่งแซ่บๆแล้วก็มีกล้วยไข่นำมีผักมากินนำกัน นี่ เด้อมาเด้อ นี่กินข้าวเที่ยงครับมากินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆครับ ข้าวเหนียวนี่เอาร้านอีแตงครกแตกก่อนถึง น้ำตกคลองลาน2 กิโล บ่ได้ขึ้นน้ำตกหรอกเพราะว่ากินข้าวเที่ยงก็สิรีบกลับไปทำงาน นี่ ไก่เขามีน้ำจิ้มให้พร้อมน้ำจิ้มคือบ้านเฮาไหมเป็นข้าวคั่วมีพริก รสชาติดีคือเก่า ผู้ใดไปเที่ยวน้ำตกคลองลานก็ แวะมาเด้อซื้อไปกินน้ำตกก็ได้หรือว่าสิ มานั่งกินร้านก็ได้ครับร้านกว้างขวางที่นั่งก็เยอะแยะ หม้องนี้ก็กำลังก่อสร้างครับเฮ็ดเป็นห้องมาตรฐานเลยครับเนี่ย เฮ็ดเป็นอาคารมาตรฐานให้นั่งเลยครับ แล้วหลังจากที่เขาเฮ็ดแล้วเขาก็สิย้ายเข้าไป เสียงสร้างกำลังเฮ็ด มา มื้อนี้ขออนุญาตบ่ออกกล้องเด้อ เอาแต่กับข้าวให้เบิ่ง ไก่ตอนนี้ไง มา การพิมพ์เฮา เนี่ย น้ำจิ้มข้าวคั่วนี่รสเด็ดเด้อ เนี่ย มันไม่ไข่
อู้ร้อนไข่ร้อน
ไข่ปิ้งเถอะ
ค่ะ โอ้ร้อน มันร้อนค่ะก็เลยแบบ ถ้ารอให้เย็นกลัวว่าจะไม่ทันกลับเข้าไป
ไข่ปิ้งมันหอมเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ มาเปิดเบิ้งกินข้าวแซ่บๆนำกัน ไข่ปิ้ง ไข่ปิ้งพูดละใบเนาะ
ค่ะ ไข่ปิ้งจิ้ม
ตำบักหุ่ง ร้านไหนแซ่บ ร้านไหนดีหม่องไหน แซ่บๆอยากให้รีวิวให้ก็ทักมาเด้อครับ ร้านไหนเด็ดร้านไหนดีๆ มีร้านแนะนำก็แนะนำเข้ามาครับเราจะ ไปรีวิวให้ครับ กินไก่มันต้องใส่มือเนาะ
อืม
ข้าก็เริ่มเข้าร้านครับ ช่วงเที่ยงพอดี เห็นไหม นี่ครับท่านผู้ชมอิ่มแล้วดูจาก จาน วันนี้เมนูวันนี้เรามีปูปลาร้า นะปูปลาร้า40 บาทลาบหมู100 บาทข้าวเหนียว10 บาทข้าวสวย10 บาทไก่ย่าง80 บาท นะครับรวมแล้วเป็น280 บาทครับเนี่ยท่านผู้ชม ไหมครับราคาถูกครับแวะมานะครับนี่แหละครับอยู่ทางซ้ายมือก่อนขึ้นน้ำตกคลองลาน2 กิโลเมตร นะครับกินแล้วค่อยไปเที่ยวหรือว่าจะซื้อ ใส่แพ็คใส่ถุงขึ้นไปนั่งกินที่น้ำตกก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยราคาไม่แพงนะครับเที่ยงนี้เราหมด280 บาทครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยอิ่มแล้วอิ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับได้เวลากลับไปทำงานแล้ว ก็อย่าลืมแวะมานะครับร้านส้มตำอีแตงครกแตกครับก่อนถึงน้ำตกคลองลานครับโน่นนะครับภูเขาน้ำตกคลองลานครับ ก่อนถึงน้ำตกคลองลาน2 กิโลเมตรครับท่านผู้ชมครับอยู่ทางซ้ายมือครับ นี่ครับ ไก่ย่างอร่อยอร่อย ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะกลับแล้วเอาให้ฝากร้านหน่อย
ค่ะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้นะคะ ร้านส้มตำอีแตงครกแตกค่ะ
ครับผมคลิปนี้ EP นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับแม่ค้าน่ารักมากครับ
3 เม็ด